สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้แอดก็มีแนวทางลาวสตาร์นะคะ มัดรวมลาวลาวสตาร์นะคะ และก็ฮานอยนะคะ มาแบ่งปันเนาะเพื่อนๆค่ะ ถ้ารวมทุกแนวทางมันก็จะยาวเกินเนาะนะคะ แอดก็เลยแบบแบ่งแยกคลิปนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะถ้าใครชอบแนวทางไหนก็ไปดูที่แนวทางนั้นได้เลยนะคะ อ่ะวันนี้นะคะลาวสตาร์ของเราเนาะก็มีตัวเด่นนะคะ เมื่อวานนี้ของเราอ่าเข้าเข้าที่อ่าวิ่งรูดไหมนะคะ ถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะ ก็ขออภัยเนาะ นะคะงวดนี้ขอให้ปังๆแล้วกันนะคะ แยกคลิปออกมาแล้วก็ขอให้ปังๆแล้วกันนะคะ ตัวเด่นวันนี้มีเด่นหนึ่งและเด่นสามนะคะหนึ่งและสาม ชอบค่อยตามนะคะ หนึ่งเก้านะคะหนึ่งแปด หนึ่งสองนะคะหกกับเก้าตัวตัวเดียวกันเนาะเพื่อนๆค่ะสามเก้า สามห้า สามหนึ่งนะคะ ส่วนตัวเน้นนะคะเพื่อนๆค่ะตัวเน้นเนาะ หนึ่งเก้า หนึ่งหกนะคะกลับหัวให้ด้วยเลยนะคะหนึ่งแปดนะคะ สามเก้า สามหกนะคะ อ่าแล้วก็สามห้านะคะ ชอบค่อยตามเนาะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เน้นวิ่งรูดนะคะ เน้นวิ่งรูดเนาะเพราะว่าแอดเจาะ เจาะน้อยคู่นะคะ ความเสี่ยงก็ค่อนข้างจะเยอะเนาะนะคะ ส่วนฮานอยนะคะฮานอยของเรานะคะ เมื่อวานเข้าที่อ่า เข้ารูดนะคะ รูดสามนะคะ เมื่อวานนี้โอ้ขออภัยด้วยนะคะ เจาะไม่เข้านะคะเพื่อนๆค่ะ เจาะไม่เข้าเนาะนะคะแอดให้ไปที่สามเก้ามาที่สามหกนะคะ แต่ถ้าใครกลับหัวเก้าเป็นหกก็ยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เนาะที่คู่เน้นด้วยนะคะ วันนี้มีเด่นเก้าและเด่นหนึ่งนะคะ เด่นเก้าและเด่นหนึ่งนะคะ ก็ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณกันนะคะเก้าสี่ เก้าสองนะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งห้า และหนึ่งเก้านะคะหนึ่งเก้าหนึ่งหกตัวตัวเดียวกันนะคะ ขออนุญาตกลับหัวให้เนาะตัวนี้น่าจะ มาเป็นหนึ่งหกนะคะแอดก็เลยขอกลับหัวให้นะคะ ส่วนตัวนี้แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆพิจารณานะคะ ว่าจะเป็นหกหรือจะเป็นเก้านะคะ แต่สูตรเป็นเก้ามาเนาะเพื่อนๆค่ะเนาะแต่เราก็ไม่แน่เนาะเก้าอาจจะเป็นหกก็ได้เนาะ อาจคู่เน้นนะคะเก้าห้า เก้าสี่ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ และก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ ไปกลับด้วยนะคะ ไปกลับ นะคะ หกและเก้า ตัวเดียวกันนะคะกลับหัวด้วย กลับหัวนะคะ นะคะถ้าชอบคู่ไหนก็กลับหัวได้เลยนะคะ ก็ นะคะในคลิปนี้ก็มีสองแนวทางนะคะก็พี่ถ้าคนไหนชื่นชอบก็ตามได้เลยนะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้ไม่ว่ากันเนาะตัวเลขมีเข้าและมีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอให้พี่พี่เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ